สวัสดีจ้า
พบกับ
สองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel
ปลูกไว้ มะเขือเทศ
แต่สิกิน
กินไม่ไล่ลูก
มันสุกหรือยังอ่ะ
ยังไม่สุกไง รอให้สุกก่อน
มันจะเป็นแบบแดงๆ
แม่น ผุนไปเบิ้งบักฮุ่ง ไปบอก ไปเบิ้งให้เพิ่นเบิ้งบักฮุ่งสิ ให้เพิ่นเบิ้งบักฮุ่งเด้อ
ลูกมา
บักฮุ่งเฮาหน่วยใหญ่ปะ
หน่วยใหญ่บ่ หน่วยใหญ่ส่ำกำปั้น
ไปเบิ้ง ไปเบิ้ง อุ้ย บงกินกะเพรา
ไหนเบิ้ง
ไปเบิ้งนี่พี่น้อง บักฮุ่ง
ด้วยนั่น
มะละกอสุก มะละกอสุก
จะพาเบิ้งบ่นี่
นี่เบิ่งนางไปจิ้มบักฮุ่งสุก
เอาเลยไปขูดมันสีน้ำตาไหลได้ไหม
น้ำตาไหลล่ะ
แล้วให้เอามาไหนคะ แล้วพาไปอยู่แผลไปอยู่หลักกะสิ มันน้ำตาไหล
ไปเฮ็ดเขาน้ำตาไหลเฮ็ดหยัง
ใช่แล้วก็สิ ให้เขายิ้ม
หดสวนพี่น้อง หดสวน หดบักรุง หดบักฮุ่ง
มาเดี๋ยวพี่อยากมาหาในพาเดียว
มึงไปเหยียบสายน้ำเอา ผู้เฒ่าน้อยดอกพี่น้อง ผู้เฒ่าน้อย
แม่ แม่ภาพ สายยางมันคือเหี่ยวเอง
เยี่ยว เพราะน้ำเขาเยี่ยวเองไง
อยากขอเหี่ยวได้ปะ
ไม่ไล่
อยากขอเหี่ยวเป็นแบบสายยางได้ปะ
ได้ ให้เขาเยี่ยวไปก่อน ให้สายยางเยี่ยวไปก่อน
พี่ใหญ่นะ เดี๋ยวเราบ้านไม่ยังยังพี่ห้องน้ำนี้
ห้องน้ำ มาเยี่ยวหยังอยู่พี่ ห้องน้ำก็มี คือบ่ไปเยี่ยวอยู่ห้อง เอ้ย อยู่ห้องน้ำ
โอ้ย ก็นั่นกูเคยหัวสวน แล้วเราว่าตี
ตี
เงี้ย แล้วเราก็ว่า เอ้า ตีเหี่ยว
เอ้า แม่ก็นึกว่าแต่เยี่ยวเนาะ
อยากไปว่าจะไปอยากเหี่ยวแท้นะ
หดอันนี้ก่อน ตะคะ ตะคานี่ พี่น้อง ข่างามบัดสัน
ยังอ่ะ
ข่า
มันกินได้ปะ
กินได้ละเนาะ
ถ้ามันสุกไปอะ
ข่าเป็นสมุนไพร
มันสุกไป
ยาย ข่าเขาก็เอาหน่ออ่อนๆเนี่ยไปต้มกิน ต้มหัวกิน เอาไปใส่ต้มยำ เอาไปใส่อะไรเนี่ย
ไหนหน่ออ่อนๆ
เอาไปใส่ปลาร้าสับ เอาไปใส่บองปลาแดก
แต่ว่าไหนหน่ออ่อนๆของมัน
นี่ไงหน่ออ่อนๆของเขาอะ เนี่ย เยอะแยะเลยเนี่ย เต็มเลยเนี่ย จ้า หน่อนวลเขาเต็มเลยเนี่ยหน่อข่าอ่อนๆเนี่ย อันนี้ต้นงวงช้าง
งวงช้างเหรอ
เห็นไหม
กินเล่นได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะเพิ่งงวงช้าง
ต้นงวงช้างกินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องเอาไปทำให้มันเป็นอะไรนะยาเป็นสมุนไพร
อ๋อเอาไปทำอะไร
แก้อะไรมั่งก็ไม่รู้
นี่เหรอหนอของเขาเหรอ
ใช่ มดแดงนั่นน่ะ ไปผู้เฒ่าน้อยหดสวน ผู้เฒ่าน้อยเข้าสวนพี่น้อง แล้วก็มาพริก
แล้วก็มาอันนี้
อันนั้นผักขม
ให้วัวไปกิน
ให้วัวกิน
แต่ว่าอยากที่ว่ามันเป็นมันได้กินดุงแหละก็เลยการมัน
แต่
อยากเป็นวัวลูก
แต่
แม่ปียังอ่ะมันเป็นปียังอ่ะ
ปีฉลู ฉลูวัว
ปีฉลูวัว ปีนี้ปีหยังบ้าง
ชวด
ชวดคือหนูทอง
ชวดหนู ฉลูวัว
ฉลูวัว
ขานเสือ
ขานเสือ
เถาะกระต่าย
เถาะกระต่าย
มะลงงูใหญ่
มะลงงูใหญ่ มะลงงูใหญ่
มะเสงงูเล็ก
มะเสงงูเล็ก
มะเมียแพะ
มะเมียแพะ
วอก
วอก
ลิง
ลิง
ละกา
ละกา
ไก่
ไก่
จอ
จอ
หมา
หมา
กุน
กุน
หมู
หมู
ชวดหนู
ชวดหนูทอง
ชวดหนูฉลูวัวขานเสือเถาะกระต่าย มะลงงูใหญ่ มะลงงูใหญ่มะเสง
งูเล็ก
มะเสง มะเมียมะแมวอกละกาจุน
งูหน่อยมันว่ากัดหมาเตะ
แมน
งูใหญ่เลยกัด
งูใหญ่กัดยาน
งูใหญ่บ่เหลือเลยสิ
แมน โอ้ยพี่น้อง
กันหยังกินเงี้ยแม่นบ่
เอานางมาตากแดดน้ำอาบบ่น้ำอาบก็ไปอาบไป
ที่ไหน
นั่งลงเลยนั่งน้ำมันต้นนั่นนี่เลย ยับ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 นี้
อย่าห้อมแม่
ฮ้อนก็มาเข้าโฮมพี่ ไปดึงดึง โอ้ย มีผู้ใดจับกล้องให้พี่น้อง
แม่ก็ขยับไปขยับมาได้จังได๋ ทางบ่ทันแม่ น้ำมันขวยมดแดง
ใช่
ขวยมดแดง
ขวยญี่ปุ่น
ขวยมดแดงดำ
เจ้
แม่ อันใดที่หลาฮักอะ
อันใด
อันใดอะ
มะละกอนี่
อันนี้แม่นวะ
แม่น
อันนี้บักคูท่าฮันนก
อ๋อ มาสั่งมาอีกละ
แล้วนมมัน
อันนี้มะกรูด
แม่ นมมันเสียไปไหน นมมันเสีย
ไม่รู้เหมือนกัน มึงเด้อ แดด 4 โมงไป ย่างไปพุ่นดู ไปดูสวนอย่างอื่นสิ เนี่ย อันนี้มะนาว มะนาวกับมะเขือ อันนั้นมะนาวน้อย อันนี้แป้นพิจิตร แป้นพิจิตรอันเนี้ย นี่มะเขือ อันนี้พริก อันนี้คืออะไรเนี่ย ผักเม็ก ภาษาไทย ไปแล้วพี่น้อง ไปพุ่น ไป น้องพิมพ์สิพาชมสวนว่าซั่น แดด 4 โมงแลง อย่าจับลูก อย่าจับ อันนี้คืออะไร
มะม่วง
มะม่วงอะไร
มะม่วง
มะม่วงแรด อันนี้คืออะไร
มะม่วงแรด
มะม่วงแรด อันนั้นคืออะไร
ทุเรียน
<laughs> ทุเรียนทำไมเป็นอย่างนี้ ทุเรียนตาย ไป ปลูกไม่ยืน ไป ไปดูอะไร ไปแล้ว อันนี้ห้ามทำน่ะ อย่าไปขยับเขามา
อะไรอ่ะ
มา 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 มา
ลำไยเหรอ
หวนมานี่พี่น้อง อันนี้คือป่าข้าวโพดที่แม่บีปลูกไว้ อันนี้คือพริก พริกกำลังปลูกจ้ะ จ้า ละมุดน้อย อันนี้ละมุด ละมุดเล็ก
แต่ว่าละมุดที่ไผส่งมาให้เขา
ไม่ใช่ละมุดอันนั้นน่ะ มะยงชิด ละมุด
เป็นหน่วยยังไงเนี่ย
มะยงชิดก็หน่วยสีส้มๆ ไง
อันเนี้ย
อันนั้นวัวยายลี อันนี้หน่วยสีน้ำตาล เออ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งข้าวโพด ข้าวโพดน้องพรีมใหญ่มาก
ขอไปจับได้ไหม
ได้ อย่าจับเยอะนะ ดูสิ ดู ดู เออ จือ จับกุมแน่นนะ อันนี้ป่าข้าวโพดแม่บี ปลูกไว้
ไปหาอย่างอื่นบ้าง
อ้าว เนี่ย นี่ต้นอะไร อันนี้ต้นหยัง ตอบได้ไหม
อะไรอ่ะ
นี่ ดอกสีม่วงม่วง มะเขือ มะเขือ
มะเขือ
ไป
นี่ไงพริกของที่แม่พาปลูก
พริกที่แม่ภาพปลูกไว้
นี่ก็คือคะน้า
พูดดีๆ
คะน้า
คะน้าเหรอ
นี่ไง
อันนี้กวางตุ้ง
กวางตุ้ง
อันนี้ถั่วลิสง
ถั่วลิสง
อันนี้ผักชีลาว
ผักชีลาว
อันนี้ข้าวโพดแม่บี
อันนี้อ่ะ
อันนี้ถั่วลิสงไง
ถั่วลิสง
ไปไหนอีก
ถั่วลิสงอีกแล้วนี่
ใช่
ถั่วลิสงอีกแล้ว
ไป ไปหาน้ำเราเร็ว
ไปหาน้ำ ไปหาน้ำ ไปหาน้ำ
<laughs> ไปแล้วพี่น้อง ลากน้ำมาใส่ต้นหมากนาวเร็ว ลากน้ำมาใส่ต้นหมากนาวพี่ ไปจับเอาสายขาวพุ่นน่ะ ไปใส่แรงงานเด็กหน่อยกัน ลากมา ลากมา ลากไป ลากไป ไป ไป ได้ย้อนดู ได้ย้อนอยู่ เอาใส่ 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 เอาใส่ไป ให้มันถืกจังซี่ สำหรับลูกนี้
แล้วก็บอกว่าแม่ยังยังอยู่พี่
ยังยังอยู่พี่ เอานั่งเฝ้า
กำลังหดน้ำต้นไม้
กำลังหดน้ำต้นไม้ เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ เอาวางไว้หั่นละ วางไว้ซั่นละ เออ ตัวอะไร มาเข้าร่ม มาเข้าร่ม ร้อนมาก กำลังใส่น้ำหมากนาว น้องพิมพ์กำลังใส่น้ำหมากนาวจ้า
กินใบบัก